พวกไม่ใจปั้มเว้ยสัตว์แม่งให้ของขวัญตุ๊กตาถึงแบบว่า ถึงกับแบบ ให้ของขวัญจนแบบอื้อหือจะจะจีบดีเจแล้วอ่ะไม่ได้อ่ะ โหดร้ายอ่ะ ถึงกับจะจีบดีเจกันเลยทีเดียวอ่ะ ถึง ให้ดีเจจนดีเจแบบ ให้ดีเจจนดีเจให้หัวแดงอ่ะ ดีเจบอกกูรักตายเลยอ่ะเติมให้กูทุกวันก็พออ่ะไม่ใช่ละ
ใจที่ปวดร้าวกับความรักน้ำเน่าเศร้าใจยิ่งนัก
ว่า
อยากได้
อ๋อ ดีเจไม่เอาดอกไม้ดีเจเอาแต่ของขวัญดีเจไม่เอาดอกไม้เอาแต่ของขวัญอ่ะ แดกของขวัญเป็นอาหารนะอร่อยมาก เป็นอะไรที่อร่อยเวอร์นะแดกของขวัญเป็นอาหาร สวัสดีครับคุณขีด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 นะฮะ เพลงแต่ละเพลงนี่โอ้โหเพลงนี้รักตุ๊ด มันแทงใจดำเรามากเลยไม่ใช่ละ กูรู้เลยใครอกหักนี่แม่งต้องหันไปทางตุ๊ดแน่เลยถุย มันจะไม่หันไปทางนั้นนะมัน มันจะทำ โอ้ ซึ่งเพลงนี้ก็มาเปิดทางแสงสว่างอีกแล้วโอ้โห
ใจเย็นเย็น ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวเทาก็กดเอ้ยเดี๋ยวหัวแดงก็กดให้แหวนรัวๆแล้ว ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น และคลิปตูจะสิบแปดบวกไหมเนี่ยฮะ โอเคนะมันเป็นเพลงนะจ๊ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันเป็นเพลงเท่านั้นเอง มันไม่เป็นหรอกนะ channel พี่คงไม่โดนแบน ใจเย็นไว้ก่อนเดี๋ยวกูโดน <sighs> ทำใจครับ คงไม่โดนหรอก มันไม่โดน มันก็แค่เสียงแบบเวลาโดนยิงเท่านั้นเอง
One two three four หอวยหอวยชอบว่ะหอวยหอวยเจ๋งว่ะหอวยหอวยเก่งว่ะหอวยหอวยเอานะเก้าสิบเก้าคือเลขที่บ้านแม่กูสี่เจ็ดห้ามันก็เลขที่บ้านย่ากูสิบแปดทับสิบนี่บ้านพ่อกูนะเก้าสิบเจ็ดทับหนึ่งบ้านเขาเป็นครูโยสวัสดีครับน้าเฮงสุดหรอเก้าเก้าห้าบาทผมจะเฝ้านั่งรอสี่เจ็ดห้าคูณ
โอ้โห คุณนี่งงกับเพลงนี้เลยอ่ะอือหือ มาถึงทั้งแรปทั้งแบบนะ ใครแต่ง รายงานตัวใครแต่งถุย
เออ
แล้วก็เงียบ เยอะเยอะเยอะถุย
เออ
เยอะเยอะเยอะไม่ใช่ละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สามนาทีเข้าไปให้แล้ว ไอคนซ้ายนี่น้องใช่ไหมคนขวานี่เพื่อนน้องชนะคุงลองเช็คแป๊บนะ ชนะคุงก็ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนก็ น่าจะอนิเมะเหมือนกันนะฮะก็ ถ้าพูดได้นะอนุญาต อภัยญาตอภัยญาต เราอาภัยญาตไปก่อน
ได้
โอ้โปรโมทแป๊บ
ตัวแป๊บเดียวอ่ะโอเค โหน่ารักดีว่ะน่าสวย โอ้ แล้วมาสามดอก
ตุ๊กตาจ๋า
จ้า
โอ้โห เยอะเยอะ ไอตัวเปิดบอทหายไปไหนถุยเราจะไม่บอกว่าเราเปิดบอทกัน ไม่ใช่ละ เอะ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  พรุ่งนี้มีประชุมนะฮะ
ผมไม่อยู่หรอครับ เด้ เด้ ฮัลโหลได้ยินป่ะ
จ้ะจ้ะได้ยิน
ผมไม่อยู่นะ เราจะก่อนได้ป่ะเดี๋ยวก็มา
อ้าวภาษาอะไรวะ
เดี๋ยวไปชมไปชมก่อนก็ได้
เยอะเยอะเบียร์
มาใส่
นะ
เบียร์มาฮะสวัสดีฮะเบียร์ อร่อยแน่เลย
น้องเบียว
แดกแป๊บ
เออโอ้โอ้
เป็น เอฟ ซี ใคร เฮ้ยเฮ้ยเลือกเลือกเลือกด่วนด่วน สองดิสองดิ สองดิ
เออ
สองอ่ะกูสองโหวตตัวเองอ่ะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมถุย ไม่ <laughs> เสมอกับ เอฟ ซี เค เห็นไหมล่ะเธอเสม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 อจ้ะ
เออ
เชอะเชอะ ถือถือถือแล้วก็เงียบไปนะ
เออ
ไปละเอ้ยไปแล้วไม่มีคนสวยกว่านี้ไหมโอ้โหแทงใจดำมากถุย โอ้ทำไมโอ๊ตคนนี้วะ
ฮัลโหลครับ
อืม
ฮัลโหลครับ
โอ้ลูกแมวบอกกูขึ้นแทนละ
เอ้าเราเลยครับขึ้นเลย
ดูแมพ ขึ้นไปเลย
What the fuck
What the fuck
โอ้
นี่หรอกต้องให้คนนี้ขึ้นหรอกเนี่ย
ใคร
อะ
หัวแชมเปญ่เนี่ยหัวแชมเปญเนี่ย
ไม
โอตาเป้เหรออ่ะมันขึ้นไปเลย
เป้ เดี๋ยวก็กระทืบเลย
ไม่ไม่ต้องให้หัวม่วงขึ้นหัวม่วงเกรียนกว่า
เออ
ไอ้แคทหมา
เออ โอ้โม่เก่งว่ะ
ด็อกแมว
จริงมันละ
<laughs> สมองกูไปหมดแล้วไม่ใช่ละ แล้วโอ้โหแต่ละอย่างนะเปิดโปรแกรมกูทิ้งไว้หลายโปรแกรมมาก เจ็ดนาทีคงเพิ่มเป็นเจ็ดปีแล้วล่ะ นะยังยังเอาลงอีกน่ะมาแล้วเอคนที่ว่าเรารับดีเจรับดีเจเห็นบอกห้องเหงาห้องเหงา โอ้ย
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 ตกใจ ตกใจมาถึงเอออ้าวลงไหมล่ะขึ้นสิ
ลองไหม
ตอนเมื่อกี้ยังไม่หมดเวลาเลย กัดเลย
ขึ้นขึ้นไปดิ
มีคนบอกว่าเหงาเลยไอคนบอกว่าเหงาเนี่ย
ฮัลโหลครับ
พูดได้หรือเปล่า โอเมก้า
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
โอเมก้าบอกกูเงียบแป๊บ โอเมก้าบอกกูพูดไม่ได้กูไม่มีไมค์
ผมกับ มีใหม่
ใช่ใช่ให้พูดนะผมอนุญาตให้พูดอะ ไม่ได้อนุญาตสิผมบังคับให้พูดอะ
พูดได้เลยครับ
โหดโหดเกิน
โอเคไป
เราอาจจะใจดีใจดีบังคับให้พูด เป็นอะไรที่
ไม่เชื่อ
ใจดีใจดี ใจดีจริงๆนะ
ฮัลโหลครับ
ใจดีโอ้โห มาดอกไม้รัวๆเลยเพื่อน
มีให้แล้ว
รัวๆมา มามาฟังธรรม
ไม่ให้ ไม่ให้
ไม่ให้กูเหรอฮะคิดอย่างนี้กูจะให้เลย จะให้หรือไม่ให้
ไม่ให้
หมดแล้วจริงครับ
ยุยครับจะให้ดอกไม้หรือไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ใช่ไหมครับ
เราเราตัวตัวฟ้าเนี่ย
ผมให้ผมให้
ไม่ให้กูร้อง
ให้ไปดิ
ให้วันพรุ่งนี้เพราะวันนี้ไม่ได้ไปร้านเกม
ลองไปดิ
พรุ่งนี้แล้วกูวันนี้มึงไม่ให้กูร้องเลย
เป้มลงมาเปิดเพลง
ไม่ นี้ให้ไม่ได้
กูจะร้องว่าอะไรไหม
เออร้องว่าอะไร
อันนาว
ร้องว่าเออ
เออ เดี๋ยว
ร้องว่าสิ่ง
รอล่างเลยนะรอล่างเลย
เออเดี๋ยวกูร้องร้องลั่นแน่ร้องลั่นแน่ไม่ห่วง
ที่เปิดเพลง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวร้อง